ช่องอลันนิจาวัสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวัสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์วัสกี้และวันนี้จะเป็นการโม้หน้ากล้องนะครับผม อืม <laughs> ตอนนี้ผมก็แค่รอเวลานะครับผม เพราะว่าอีกไม่นานผมคิดว่า ทางจังหวัดของผมนะเขาจะเริ่มคลายล็อกบ้างนั่นแหละครับผมอ่า ซึ่งคลายล็อกนี่ผมก็พอเข้าใจอยู่นั่นก็คือ สามารถเดินทางข้ามอำเภอได้แต่ว่ายังข้ามจังหวัดไม่ได้ ซึ่งตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสในจุดนั้นเพราะว่า ผมก็แค่อยากจะกลับบ้านเพราะว่าบ้านผมอยู่ในตัวอำเภอไม่ได้อยู่ที่อำเภอเมืองอะนะ แต่แค่มาทำงานที่เมืองเฉยๆ ซึ่ง ทีนี้ผมคิดเอาไว้ก็คือ ผมจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบตามกิจวัตรของตัวเองแล้วล่ะนะ ซึ่งแน่นอนว่า ตอนที่ผมอยู่ในตอนนี้ กับบ้านที่อยู่ในอำเภอห่างกันแค่ยี่สิบโลถามว่า ผม ไม่ได้กลับบ้านนี่ก็ถามว่านานไหมก็ ไม่เชิงว่านานนะก็ไม่นานมากหรอกแต่ก็ถามว่า คิดถึงบ้านไหมก็นิดนึง แต่เอาเข้าจริงก็คือผมคิดถึงกิจวัตรของตัวเองตอนช่วงที่อยู่ในบ้านมากกว่า ซึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวนิดนึงนะที่แบบว่าจากที่เราเคยทำตามกิจวัตรของตัวเองแล้วก็ ต้องมาปรับตัวในการทำกิจวัตรของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านพักของเพื่อนนะนะก็คือ ขอเขาอยู่ด้วยนั่นแหละอืมเพราะว่าตามมาตรการล็อกของเอ่อจังหวัดนะ ซึ่ง มันก็ต้อง เอ่อ ทำตามมาเนาะก็ว่าไม่เป็นนะ ซึ่งอยู่บ้านพักถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อยในการทำคลิปคือมันไม่ค่อยสะดวกนะเพราะว่าที่บ้านพักน่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นบ้านที่แบบว่าอยู่ติดกัน บางบ้านก็มีครอบครัวมีเด็กนะเนาะบางทีก็มีเสียงแทรกบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ไม่สะดวกในการทำคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรก็อดทนเอาอีกไม่นานแหละก็จะได้กลับบ้านแล้วก็ ทำคลิป อ่า ตามปกตินะ สิ่งที่ผมคิดไว้ก็คือหลังจากที่ได้กลับบ้านไปนะ ผมต้องไปทำความสะอาดห้องอย่างด่วนเลยล่ะ เดิมทีแล้วนะ ตอนที่ผมจะแบบว่า เอ่อ ย้ายมาอยู่ในบ้านพักของเพื่อนนะนะ ผมก็ทำความสะอาดห้องของตัวเองไว้แล้วแหละ แต่ว่า ตอนที่ผมจะมาที่นี่ผมก็ปิดหน้าต่าง ของห้องตัวเองไว้อย่างแบบปิดไปเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่า ต้องเหม็นอับแน่นอนแหละ เพราะว่าไม่ได้ เปิดห้องซะนานนะนะ แล้วอีกอย่างก็คือ จังหวัดของผมเนี่ยฝนตกแบบค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยแหละ แล้วก็ตกหนักด้วยแหละ เชื่อเลยว่าเหม็นอับ แล้วก็ไม่รู้ว่า ของเล่นจะเป็นยังไงบ้าง จะชื้นไหม คือแบบ เอ่อ ของเล่นที่มันอยู่ในกล่องนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงบ้าง แต่ว่าเอาเข้าจริงก็คือ ช่วง ช่วงหน้าต่างที่ ที่ผมปิดก็ปิดได้โอเคแล้ว ประตูที่ อยู่ ทางที่แบบว่าจะออกไปข้างนอกบ้านนะนะ ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความชื้น แต่ผมก็ ดึงพวกกล่องลังพวกอะไรมาระดับหนึ่งแล้ว ก็พอ แก้ไข หรือป้องกันระดับหนึ่งอะนะ แต่ก็ภาวนาว่าอย่าได้แบบ เอ่อ กล่องบวมเลยนะ อ่า เสียดาย ถามว่าผม คิดยังไงบ้างที่มาอยู่นี่ มัน มันก็โอเคนะ แต่ว่าถามว่า มันจะ โอเคที่สุดก็คือได้อยู่บ้านของตัวเอง แล้วก็ได้ทำกิจวัตรของตัวเองมากกว่า ซึ่ง บางครั้งบางที ก็แบบรู้สึกว่าการที่เราห่างครอบครัว มัน คือแบบผมก็เข้าใจความรู้สึกนะของคนที่แบบว่าต้องมาทำงานแล้วก็ ห่างบ้านตัวเองห่างจากครอบครัวตัวเองมันรู้สึกยังไงก็ ก็คงจะประมาณนี้แหละ แต่ถามว่า ผมจะรู้สึกแบบ แบบเข้าใจเขามากไหมก็ ก็ ก็น่าจะเข้าใจบ้างอะแหละ เพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงนะ บางช่วงบางทีก็จะรู้สึกคิดถึงบ้านหน่อยอะนะ นี่ขนาด นี่ขนาดตัวผมที่อยู่ในอำเภอเมืองในตอนนี้ แล้วก็กับบ้านที่อยู่อำเภอที่ห่าง ยี่สิบ กิโลเมตร คือ ยังขนาดนี้อ่ะ แล้วคิดว่าคนที่แบบ แบบทำงานอยู่ที่ อำเภอเมืองนี้ แล้วก็บ้านก็อยู่อีกจังหวัดนึงอ่ะ เออ เขาจะไม่แบบ คูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าไปเหรอ นะ ถ้าเทียบกับตัวผมอ่ะ นะ <laughs> ก็เข้าใจความรู้สึกเขาอยู่บ้างนะ แต่ผม แต่ผมก็ คิดว่า หลังจากที่ไปอยู่ที่บ้านแบบว่าได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะ ก็ขอให้แบบว่า สิ่งที่ผมตั้งใจเอาไว้นะ ขอให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะ อย่าได้แบบว่ามีอุปสรรคเลยอย่างเช่น ฝนตกอย่างเงี้ย หรือนกร้องจิ้งหรีดร้องกบเขียดร้องอย่างงี้นะ ก็ อย่าเลยดีกว่าเนาะ <laughs> คือ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วอ่ะ คือให้เวลาให้ ตัวผมได้ทำมาหากินบ้างเถอะเนาะ <laughs> ฝนก็ขอให้ตกช่วงประมาณ สี่ห้า ทุ่มก็ยังดีอะนะ ช่วงประมาณ สองทุ่มถึงสามทุ่มให้เวลาผมได้ทำคลิปบ้างอะเนาะ สักคลิปหนึ่งก็ยังดี โถเอ้ย รู้สึกว่าฝนกำลังจะตกอีกแล้วอะ แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ ได้ทำคลิปออกกล้องก็ยังดี ตอนนี้ก็รอเวลานะ รออีกไม่กี่วัน เดี๋ยวเขาก็คงจะประกาศคลายล็อกนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยัง ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะคลายล็อกตอนไหน แต่ก็เชื่อว่าเขาจะเริ่มคลายล็อกบ้างอะนะ ถ้าหาก ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะ เออ ก็จะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้แหละ สิ่ง ที่คิดไว้ ผมไม่บอกแล้วกัน <laughs> เพราะว่า ถ้าหากบอกมันก็จะไม่ เอ่อ จะไม่สนุกอะนะ ว่ากลับไปนี่ผมจะทำคลิปอะไรดีอะนะ โอเค ผมว่าผม เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ข้างนอกนะ เสียงชักจะเริ่มดังแล้วล่ะ เสียงฝนเริ่มกำลังจะมาแล้วล่ะ โอเค ผมขอตัด part เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง ราตรีสวัสดิ์นะครับ